นายรุ่งเรืองทิมาบุตร นายอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อ เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค อำเภอสุไหงโกลก มีมติออกมาตรการให้ผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก ต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มาอย่างน้อยหนึ่งเข็ม จากแอปพลิเคชันหมอพร้อม หรือรายหมอพร้อม มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ ยกเว้นกรณีเร่งด่วนด้านการแพทย์ หรือมีเหตุจำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และหากตรวจพบว่าถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีน จะไม่อนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกอย่างเด็ดขาด โดยเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จากการตระเวนตรวจสอบที่จุดตรวจจุดสกัด สาม แห่งที่มุ่งหน้ามาจากอำเภอตากใบ สู่เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก คือจุดตรวจจุดสกัดบ้านน้ำตก และเส้นทางที่มุ่งหน้าจากอำเภอแว้ง สู่เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก คือจุดตรวจจุดสกัดบ้านบือเรง รวมทั้งเส้นทางที่มุ่งหน้าจากอำเภอสุไหงปาดี สู่เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก คือจุดตรวจจุดสกัดบุญยราบนฤมิตร มีเจ้าหน้าที่อาสาประจำที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลก เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลก และเจ้าหน้าที่ไทยอาสาป้องกันชาติ หรือทสปช หรือทสปช แยกย้ายกันตรวจสอบประชาชนที่ขับยานพาหนะทุกชนิดผ่านจุดตรวจ ด้วยการขอตรวจสอบหลักฐานการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จากแอปพลิเคชันหมอพร้อม หรือรายหมอพร้อม มายืนยันต่อเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ ว่าผ่านการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มาแล้ว และมีประชาชนบางส่วนที่ยังไม่เคยผ่านการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่เทศบาลโดยเด็ดขาด แต่หากต้องการเข้ามา เพราะว่ามีกิจธุระจำเป็น เจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้รอที่จุดตรวจจุดสกัด เพื่อประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอสุไหงโกลก นำวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มาบริการฉีดให้ถึงที่ แต่ทุกคนให้การปฏิเสธขอกลับภูมิลำเนา เพื่อไปฉีดวัคซีนตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่ละแห่ง ซึ่งมีการซึ่งมีบริการออกหน่วยฉีดให้กับประชาชนทุกวัน ขณะที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะออกสุ่มตรวจสถานประกอบกิจการต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการ รวมทั้งเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนตื่นตัวกับการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกัน และเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชนในพื้นที่ควบคู่ไปด้วย